ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน
เราคือทีมเดียวกัน
โอ้โหกูเจอคนดังทีไรมึงก็บอกให้ส่งของให้หน่อยพี่ส่งของให้หน่อยพี่ เฮ้ยเอ้ยทำไมมันหาห้องช้าจังวะ
เอ้ยเอาใหม่ไหมพี่
สวัสดีครับวันนี้ช่วงนี้เราไม่ได้ไลฟ์ Free Fire นานคนดูอาจจะน้อยนะครับผมก็สวัสดีพวกงัวอุบลทั้งหลายนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมได้ออกช่องติ๊กเอ้ย ผมได้ออกช่อง YouTube แล้วนะครับ
ผมได้ออกช่อง YouTube คนดังแล้ว
โอ้ตาปาตาปานำกัน
กดแชร์พี่
สวัสดีครับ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 ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วกรุณา แท็กชื่อพ่อตัวเอง
ใช้ชื่อพ่อตัวเอง
แต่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 
จริง
พี่เล่นพาแนวไหมอ่ะไม่หาห้องช้าอย่าง
เฮ้ยพาแนวไม่ได้ทำไมห้องผมหาห้องช้าจังวะ
พี่ผมมาเจอในมือถือนั่นเนี่ย พาแนวปะเนี่ย
อะไรอะฟาเดลอะไรฟาเดล
เฮ้ย ร้องพาแนวเฉย
ถ้าเราเดียบันยานเดียบได้
ทำไมมันหาห้อง
ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน
เฮียเพลงโคตรหนุกเพลงโคตรหนุกอะ
ถ้าคุณชอบเดิมพันเราคือทีมเดียวกัน
ถ้าคุณชอบเดิมพัน เราคือทีมเดียวกัน
เพื่อนนายพิมพ์ชื่อช่องยูทูบพี่เขาให้เราหน่อยเพื่อน
เชอะเชอะเชอะ
โหน้องน้องน้องพิมพ์ชื่อช่อง YouTube พี่เขาให้หน่อยดิ
ได้พี่
พิมพ์ให้หน่อยน้องพิมพ์ให้หน่อย
โอ้ยอยากเล่นซีซีว่ะ
พี่ครับเกมต่อไปพี่แบก44ผมไม่ขึ้น master ได้ไหมครับ
ทำไมมันกดหาห้องยากจังวะ ลองสี่สี่ไหม
เล่นซีซีธรรมดาไหมซีซีธรรมดาได้ไหมซีซีแรงไม่ได้อะไม่อยากเจอแกน
เอาสี่สี่จากมาครับ
ไม่อยากเจอแกนไม่อยากเจอแกน
สี่สี่จากมา ผมจะถึง master แล้วครับผมขอถึง master ได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ย เห็นกูแต่งไฮไลท์หน่อยจะทิ่มกูเฉยเลยอ่ะ
พี่หาไม่
นี่ชุดโคตรเท
พี่เอาง่ายๆนะพี่อ่ะพิมพ์อันนี้มาให้ผมหน่อยได้ไหมแบบพิมพ์ช่อง
่
YouTube พี่มาให้ผมหน่อยผมจะคัดลอกยี่เกียจพิมพ์
โหเฮียเติมไม่หมดเท่าไหร่เนี่ยเฮีย
เฮ้ย
ทำไมไหนเลยคิดเริ่มเข้าจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งควงชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็พันลืมแขนแสนราตั้งใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะสักวันลืมเขา เลือดเข้าตาเมื่อไกลหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
เอ้ยเจ๊เอ้ยพี่ทำไมพี่กดมาธรรมดาอ่ะพี่
เอาก็พี่เขาบอกว่าเล่นสี่สี่ธรรมดาได้ไหมพี่เขาไม่อยากเจอแรงแกน
เกมเมอร์เล่นที่สี่ยังได้ไหมครับแบบผมหน่อยผมอยากเป็น master
วอนาเมตา
พี่เขาจะไม่เปิดเลขห้องมาเล่นกับเรา
เออ
ผมว่าเล่นสี่สี่ธรรมดาจะบอดพี่
ว่าแปลกๆละไม่ใช่บอทละ
เออ
ไอ้เหี้ยบอดไม่ยิงแรงเลยวะ
ดึง บอกเลยพี่แม่งโคตรเก่งดึงขึ้นหัวแม่งโปรตีน โคตรถึง
ว่าตึงอ่ะพี่ผม FC พี่เลยเชื่อมาก
ตีครับพี่
น้องเป็นไก่ตอนไหนน้องเป็นไก่ KFC แล้วเหรอสวัสดีครับน้อง KFC
พี่ add เพื่อนไว้ได้ไหมพี่ add เพื่อนไว้ได้ไหม
ทำไมพี่ขอร้องอ่ะพี่ครั้งเดียว
อ๋อขออัญเชิญคัมภีร์พระไตรปิฎกของอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย เดิมที่ไป
เห็นกูติ๋มจะทิ่มกูเฉย
เฮ้ย
กูต่อยหมดสำนักอะ
สำนักไปพี่ สำนักลุงอ้วนเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ นะใครที่เข้ามาดูไลฟ์พี่เขานะฝาก
แต่แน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 ่โอเคกูได้ปืนแล้วปืนเทพด้วยเนี่ย มาพี่ต่อยไปสับได้เลย
และ
มันไม่ได้เทพเพราะอะไรนะ skin กูเทพไป
ชื่อว่าตัวเองให้พี่เขาด้วยนะครับ
น้องๆครับพี่อยากได้ปักธงครับซื้อให้พี่หน่อยครับ <laughs>
ตังค์พี่ เงินช่วยยังไม่มีตังค์
เริ่มแต่ใดไม่เริ่มจำไม่อนงจากใจได้คิดป่าดงคนจนที่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมายจากใจพี่ไร้ค่ามมควรครางเราถ้าประดอมทำไมเห็นบังคับตามใจเอวโบบางพี่ดังจนหมดหนทางจึงวอนอ่อนแปลเห็นใจ
เฮ้ยพี่
น้องๆครับน้องๆรู้จักสไนซิ่งปะครับตำนานสไนซิ่งในตำนานอ่ะ
พี่แนะนำนะน้อง เคยเห็นวายเว้ยน้องชื่อพี่ไม่เคยเห็นวายเว้ย
นี่แหละครับนี่คือสไนซิ่งในตำนานครับผมล่วงหนึ่งสไนซิ่งในตำนานนะครับน้องๆหนูๆนะครับ ไม่สะดวกไม่บังคำตอบดอกนะ ไม่สะดวกเฮ้ยสไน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 กูสไนกูปืนกูปืนกู
เล่นไม่ออกเลยว่ะเจอพี่เขาอ่ะ
เอ้า
พี่เขาถึงมาเจอพี่
พร้อมกัน จดหมายขอโดนไม่ได้ปลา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 เอวกลมไม่รักพี่จะรักใครกูแปลงร่างกลับก่อนไอ้เหี้ยถ้าคุณเล่นตัวละครสีฟ้าๆแบบนี้และถ้าคุณเสียสายตาผมแนะนำเลยครับออปตัส
พี่ผมเล่นไม่ออกเลยเจอพี่เนี่ย
ใส่โค้ดดีครับสตูดิโอลดทันที100 บาท แป๊บนึงนะลืมเปิดคอมเมนต์ใครอ่านคอมเมนต์ ไม่มีคนอ่านคอมเมนต์
อย่าลืมแท็กพ่อตัวเองมาด้วยนะครับ
ใครมันล้านคิววะอย่าให้รู้นะก่อน
เออให้รู้นะให้รู้นะให้รู้นะ โอ้น้อง
โอ้ สองคู่สองตัวเลย
ช่วย จับผู้แรงอ่ะ พี่จับเร็วๆเหมือนโปรให้ดูหน่อยได้ไหม
กูไม่ใช่โปรนะไอ้สัส
ทำไมพี่ พูดหยาบ
Fire and hold Fire and hold อ่ะไม่โดน
เล่นไม่ออกเลยเจอพี่เขา เก่งแบบอุ้ยมันก็คืออะไรหนูตาย
แต่แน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 ่แต่แน่แต่แน่แต่แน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 ่แต่แน่ แต่แน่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  เฮ้ยพร้อมกันครับ ไม่อยากจะคิดสงสารเอ้าไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจะดังสะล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 ำแต่แพ้แล้วดับเดิม
พี่ไลฟ์สดใน TikTok ได้ปะ
ลอยลม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาแล้วมา ผมให้พี่1,000พี่เอาไอM500ไล่ดึงทั้งเกมเอาได้ดีน้องเอามาตังมาตังมางานเดินว่ะ
พี่ถ้าเกิดตังมางานไม่เดินทำ
เฮ้ย นายจักรวาลยิงหน่อยนาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉีดตูดฉีดตูดฉีดตูด
โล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 เพื่อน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 จุดได้เพื่อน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 
พี่มาดิพี่
เดี๋ยวกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด ว้าวว้าว
ใช่พี่เขาแบกโชว์นะ พี่เขาจะตึงขนาด อยากเห็นสไนเหมือนแต่งตัวเหมือนสไนพี่วุฒิเลยอะ ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่พี่วุฒิหรอก
เฮ้ยเฮียละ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 เวอร์เวอร์เวอร์ เออเวอร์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 
โอ้โหสไนกูไอ้เหี้ย
เวอร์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 เออ
สไนอะไรก็ไม่
แม่งเอ้ยว่า
สไน
จะโชว์เท่แบบว่าโชว์เท่ ยิงสไนตั้งไอ้วอเคยเห็นปะ
เคยพี่เคย
เออ
คนอื่นเขาก็ทำได้
นั่นแหละ น้องละอะไรบ่ได้บ่ได้บ่ได้
โคตรที่อ่ะอยากได้อ่ะ
ซื้อเลย
พี่
ผมบอกว่า
ขายราคาต่อมา ผมให้พี่เลยบาทหนึ่ง
ผมให้พี่เลย1 บาทพอไหม การกินขนม
เออเออตูดตูด
นะคะ
พรศักดิ์สาธิตโดยเฉพาะมนแคนไหมไทยศิริพรน้องจิ้มน้องตายได้ฟังยำใดเอใจมันขนองแต่ฟังยำใดเอใจมันขัดนอง ไม่อยากจะคิดสงสาร
ไม่อยากจะคิดสงสาร
ไม่อยากคิดสงสาร โอเคจะไปไหนไปกันเด้อไปกันเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
ชุบได้พี่ชุบได้พี่พี่ชุบได้
ไม่ต้องหรอกพี่เขาโชว์เทพ
เออ
เย็ดเย็ดเอาอะ
เด้อเด้อเด้อนางเด้อนี่ไปไหนพี่น้อง
หาคนเดิมพันแพ้เสี รหัส
เอาไหมครับ
ฮ่าฮ่าสกาพี่มาแล้วน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสกานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมใช้สกาปืนนี่ก็เป็นปืนแต่งนะครับผม เดินเดิน
โรบี้ สนใจน้องผมบอกว่าเดิมพันไหมแพ้เสียรหัส
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอา คาสิโนดีกว่าเก็บตังค์เล่นคาสิโนดีกว่า
ฟบฟบฟบ
เป็นเด็กเล็กเดียวอะ
ไม่เป็นนะ
ล่วงหนึ่ง
ไปไหนเด้อไปกันเด้อ ลาน้องเล่นเท้า น้องบ้านไปเล่นเท้าโย
กูตายแพ้แน่เลยอ่ะ
ไม่แพ้หรอก พี่เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลย
นั่นแหละ
การแต่งดู
อืมเหลือสตรีมเมอร์ครับ
การแต่งพี่ ตีเมอร์ท่านหนึ่งมาครับ เฮ้ย เปิดไอ้วอลไม่ติดแน่เลย เฮ้ย พี่มันชุบตัวเองไปพี่
ถ้าพี่ชนะนะเดี๋ยวผมไป donate ให้1,000 บาท
ไม่มีตังค์จะกินข้าวพี่ผมอดโดเนทเลย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮะ
นั่นไงเยอะ
กิวอะไรวะ ไอ้เหี้ยกูเล่นไม่ได้เล่น Free Fire นานไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไอ้ skill เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ขอแรงสิ
เอาใหม่พี่เอาใหม่
เอาแลมโบกินี่แลมโบกินี่
ขอแรง CVC ขอแรง CVC แรง CVC ครับขอแรง CVC เย้ เลยครับไปเลยผมอยากขึ้น master
ฟ้าใจเขาก่อน เฮ้ย
มันต้องแบบอันไหนวะ กางเกงไหนวะที่มันเข้ากับเสื้อตัวนี้กางเกงนี้ปะเออนี่ได้อยู่ได้ หัวต้องอันนี้เว้ย
เฮ้ยหัวแต่ที่ด้านหนึ่ง พี่ดูดิพี่หัวแต่ที่ด้านหนึ่งเลย
อาเทแอตเบกิเรปาน
พี่ลงมอดพี่ก็ทำได้นะน้องพี่ลงมอดเอา
อยากเล่นอยากเล่นเล่นตูดเอ้ยไม่ใช่
ฮะ สตรีมเมอร์ตูไปหมดแล้ว
ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยกูเล่นตัวผู้หญิงดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่ เพื่อนผมมันทักมาบอกมีน้องๆไหม
ไอ้ชุดบูย่าพาร์ทที่กูซื้อมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ
พี่
เอิร์ธเอาปักธงมายืมหน่อยดิ
สนใจได้รหัสไหมพี่
ไม่ครับไม่เป็นไรครับ
มาพี่นะรู้จักเลยนะ
อ๋อ มันคือผมอันนี้เหรอ ผมอันไหนวะ อันไหนวะ
ไม่รู้แหละพี่
ขอขอบคุณขอขอบคุณขอขอบคุณ
นี่ครับดูคนที่มีการแต่งตัวเยอะแต่เราแต่งตัวมีแค่นิดเดียวเอง
ผมมีแค่นี้แหละรหัสผมที่เหลือ
รักแพ้แท้ทนทานรักแพ้แท้ทนทาน
รหัสผมมีสกาอัพเวล7แต่ผมไม่เอามาใช้เพราะมันเปลืองพื้นที่ทรัพยากร
ใครใช้ iPhone ในฤดูนี้ก็ทนทนกันหน่อยนะครับทนทนกันหน่อยเด้อ <laughs> กางเกงกูต้องเอากางเกงตัวไหนอ่ะ
มีคนอีสาน
สูไอ้ต้องใส่กางเกงตัวใดไอ้แบบมันจังเทียมจังเฟรียวอะไฟเหลียวบ่เปิดไหม
มันต้องแบบแต่งเกงรัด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 พี่แบบโหอย่างเปรี้ยวเลยใส่ไฮไลท์จัดเลยพี่
เออตัวเออ
กางเกงอันนี้กางเกงซีซั่นหนึ่งเออกางเกงซีซั่นหนึ่ง
ไอใส่กางเกงเน็ตไลท์ก็ได้นะครับไอ
กางเกงซีซั่นหนึ่งเนี่ยแหละสวยสุดละ
นี่ตั้งหนึ่งละไอ ผมครับ กดเลยนะครับผม
แป๊บนึงครับผมใจเย็นครับผม
ได้เลยครับ อยากกินลาบก้อยเว้ย
คิดว่าหมื่นเพชรพอไหมไอชุดเงาเนี่ย
ชุดเงาอะไรครับผม
ไม่พอ ผมการันตีให้เลยพี่ไม่พอเชื่อผมเลย
หมื่นเพชรเหรอพี่พอพี่
กูไม่ได้อยากได้อะไรอะกูอยากได้เสื้อ
หมดประมาณ20,000โทเค็น
อยากให้แลก TikTok ไหมอยากแลก TikTok ไหม TikTok ก็มีนะ
อยาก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 
อยาก ครับอยากครับผม FC ตั้งแต่สมัยอยุธยา
อันแม่ขอถามคำหนึ่งได้บ่ลูกตามึงเป็นหยังครับมึงคือกระพริบไปกระพริบมาครับแมปอยู่เนี่ยครับ
ผมไม่รู้ครับ
เอามาจีหอยจีหอยเออ กูให้ตัวละเม็ดอะบอกเลย
มา
ล่วงหนึ่ง
เฮ้ย ไปมีคนแล้วไปโยไปไม่คนรอ ไปไม่คนรออ่า
โอ้ให้ร้านคิว
ใหม่สาวไป
ก็นั่นสังสรรค์กันจักวางได้เวลา ว่างๆมาแกล้มห่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าไหลขึ้นมา
ไปไม่คนรอตาย ไปไม่คือไปบ่าว
เล่นลมเย็นๆพัดผ่าน
สาวสาวดาวดีใจโยดีใจ
อยู่บ้านนาแดมอยู่ทงนาล้อเรียกฟ้าแหลมน้ำแคมน้องพอมีของกินเป็นอาหาร
คนดังเว้ยผมมากับคนดังครับ
MP5 แล้วกัน MP5 แล้วกัน MP5 นะ
พี่มี TikTok ด้วยเหรอ
กูก็ว่าปุ่มระเบิดกูไม่ติดไอ้เย็ดแม่กูกดผิดปุ่ม น้ำเป็นของแก้มอย่างดีถึงแสบอิลีหอยจีแก้มลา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 
พี่ผมขอแม่นางมหาเสน่ห์หน่อยพี่ ต้องรอด มากับคนดังกูไม่รอด คนดังใช้แบกคนดังแบกใช้
เออ
เอว พี่ตรงนั้นน่ะมีตัวผมซื้อปืน พี่เชื่อผมนะพี่
เดี๋ยวเราจะย้ายไปไลฟ์ TikTok นะแป๊บนึงขอโหลด TikTok ไลฟ์ก่อน หาเรื่องให้คอมกูเต็มอีกแล้ว
พี่มันเจ็บแล้ว หาเรื่องให้คอมเต็มเลย
แต่แต่นะแน่แน่แน่แต่แต่นะแน่แน่แน่ พาราฟอร์ มาเป็นลายดอกสอนลำอ่อนสอนแอวลำใส่แขนดาวซอยลาวซอยนั่งยำทำหน้าที่ที่หอยอยู่ทยอย
พี่ฟังผมก่อนพี่ พี่ร้องแม่นางมหาเสน่ห์เป็นไหมพี่
โอ้โหเหี้ยมาซ้ายโคตรเยอะ
ผมกำลังอ้อมไม่อยู่ครับรอผมนะครับ ไปไหนคือคนไปไม่ลงไปไม่คนรอกับอา
กูบอกว่าอย่าเอิ้นกู
น้องมา
กูเคยบอกมึงแล้วกูเคยบอกมึงแล้วนะว่าอย่าเอิ้นกูว่าพ่อใหญ่ เป็นแม่ยังเอิ้นกูแต่พ่อใหญ่พ่อใหญ่อ่อมพ่อใหญ่อ่อมเนี่ยฮะ ตีกูบ่
เป็นอะไรวะเนี่ย
อายจำจุดบังออมอย่าเอิ้นว่าพ่อใหญ่ออมเด้อถึงอายสิเป็นคนเซอแต่ฮักเธอฮักอย่างจริงใจ อายเป็นหนุ่มบ้านนาการศึกษาและบ่แม่นขี้ไก่มหาวิทยาลัยเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหงเคยขึ้นรถผ่านรามคำแหง อายมักฟังหมอลำอย่าเหยียดย้ำอายเลยคำแพงเลือดอีสานมันแหงชอบเสียงแคนเสียงลำเสียงพิณเห็นแล้วก็เริ่มบ่แมงเงินบ่มีชีวิตติดดินสามคือยามยินศิลปินเบอร์หนึ่งสิเอิ้นจังใดอย่าเอิ้นอายว่าพ่อใหญ่ออม เป็นหยังคนดีบ่พากันเอิ้น เฮ้อ
ขอโทษครับไม่ ขอโทษครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณปัตเตอร์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีคุณปัตเตอร์นะครับผมสวัสดีครับ
ไม่สนใจเลยอ่ะ พี่
สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม ตาดัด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 ตา
มัน พรสวรรค์รีวิว ขออนุญาตเจ็บปวดนะพี่นะ
โอ้ เดี๋ยวพี่จะย้ายไป TikTok แป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่โหลดโปรแกรมก่อน
ได้ครับพี่
ใครที่รออยู่นะครับผมรอกันหน่อยนะครับผมอีกสักพักนะครับผม
ครับรักเธอไม่มีหมด รักเธอไม่มีหมด รักเธอไม่มี ใครรอดบวกมาโลเท่ากับยิงโคตรแรง
มึงมาถอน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 ลูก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 อยู่นี่แหละ
เฮ้ยขอโทษพี่
โอ้ยเฮีย
ดู177 177แรงแรง มันได้ไป177พี่ดักให้ผมด้วยนะพี่
เฮ้ยปืนอะไรวะแรงจังวะ ซองอะไรวะเนี่ย
อุ้ยพวกของ